ครับ สวัสดีครับผม พบกับผมสิทธิชัยเชื้อนุชนะครับ เป็น PC ขายอยู่ที่ เดอะมอลล์บางกะปินะ หรือว่า มอลล์บางกะปิ หรือโพวมอนะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำสินค้ารุ่นหนึ่งที่เป็นรุ่นท็อปของ Sony นะ ชื่อรุ่นว่า 65x90L นะ จริงๆแล้ว L เนี่ยมันเป็นสินค้ารุ่น ท็อปสุดของ Sony นะ เป็นรุ่นของปี 23 แต่ว่าก็ยังขายต่อเนื่องมาจนถึงปีนี้นะ ก็เดี๋ยวจะมาพูดถึงสเปคคร่าวๆของมันให้ฟังนะ ตัวเนี้ย CPU ของ Sony ตัวเนี้ยมันชื่อว่า CPU XR Cognitive นะ มันเป็นCPU ตัวเก่งของ Sony เลย หรือว่าตัวที่ฉลาดที่สุดของ Sony เลย มันเป็น CI มันจะเก่งกว่า AI อีกก็คือมันประมวลผลทั้งภาพทั้งเสียงภายในคราวเดียวกันนะ มันเพื่อให้ภาพและเสียงสอดคล้องกันไป ซึ่งจะให้contrast ที่ดีให้ความชัดลึกที่ดี แล้วก็เรื่องของ การประมวลผลได้ไวขึ้น แต่มันมาบวกกับตัวเนี้ยมันจะเป็น Full LED มันเป็น Full Array LED Full Array LED ตัวเนี้ยมันจะ เพิ่ม local dimming ของเม็ด LED ขึ้นมาให้มากขึ้นกว่าเดิม ก็คือส่งผลให้contrast ดีขึ้น สว่างดีขึ้น แล้วก็มิติภาพดีขึ้น และสีดำดีขึ้นนะ แน่นอนตัวนี้มันมาพร้อมกับลูกน้องมันหรือว่าตัวช่วยมันจาก XR Cognitive แล้วเนี่ย มันชื่อว่าXR Triluminos Pro ตัว XR Triluminos Pro เนี่ยมันก็จะช่วยเรื่องของการไล่เฉดสี มันก็จะให้เฉดสีที่ดูสมจริง แล้วก็ไล่เฉดสีได้มากกว่าพันล้านเฉดสีนะ แล้วก็มาบวกกับตัว XR Climate ก็จะช่วยเรื่องของการ upscale ภาพให้รายละเอียดภาพที่ดี และแน่นอน Motion Clarity XR Motion Clarity ตัวเนี้ยมันจะช่วยลดอาการเบลอของภาพเวลาภาพเคลื่อนไหวเร็วๆนะ มันก็จะให้รายละเอียดภาพที่ สมบูรณ์ขึ้นนิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นลูกค้ากลุ่มที่ดูหนังแอคชั่นหรือว่าเล่นเกม และแน่นอนตัวนี้มากับตัว frame rate ที่เป็นตัวหน้าจอที่ 120 เฮิรตซ์ ก็แน่นอนส่งผลให้การเล่นภาพไร้การกระตุกของภาพ ซึ่งให้ภาพมันเรียบและไหลลื่นและสมจริงมากยิ่งขึ้น ส่วนระบบเสียงมาพร้อมระบบเสียง Acoustic Multi Audio แน่นอนตัวนี้จะมีลำโพงมาให้ 4 จุด 4 จุดในที่นี้มันก็จะให้เรื่องของรายละเอียดเสียงที่มิติโอบล้อมเรามากขึ้น แล้วก็เสมือนเสียงออกมาทางหน้าจอนะครับ แล้วก็รองรับระบบเสียง Dolby Atmos แล้วก็ระบบภาพ Dolby Vision ในกรณีที่เราดูหนังจาก Netflix ดูหนังจาก Sony Picture Core หรือไม่ก็พวก Prime Video เนี้ยมันก็จะช่วยเรื่องของการให้เสียง surround ที่ดี ให้ความสมบูรณ์ของเสียงที่ดีนะฮะแล้วก็มาพร้อมตัว Hands Free Voice Search Hands Free Voice Search ก็คือ เรื่องของการ สั่งด้วยเสียงได้จากที่ตัวเครื่องมันจะมีเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้มีไมโครโฟนอยู่ตรงนี้นะแล้วก็พูดที่ตัวรีโมทก็ได้ ก็คือก็เรียก Hands Free Voice Search นะครับ แล้วก็ game menu เกมเมนูเนี่ยมันก็จะพูดถึงรายละเอียดของฟังก์ชันเกมขึ้นมาอีกเมนูหนึ่งนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเกมเมนู นี่ มันจะมีเพิ่มพวกเป้าเลงพวกอีควอไลเซอร์สีดำมันจะใช้งานในวันนี้ว่า มันจะให้แสงสว่างในที่มืดในเกมได้ดีแล้วก็ ปรับขยายหน้าจอนะฮะตั้งค่าหน้าจอเองได้ นี่คือเกมเมนูเป็นลูกเล่นเสริมขึ้นมาจาก ยี่ห้ออื่นที่ไม่มีแล้วก็มาอยู่ในตัวท็อป X90 นะ โอเค แน่นอนที่พูดไม่ได้เลยก็คือ Google TV Google TV ของ Sony ก็ตัวนี้จะเป็นตัวปฏิบัติการของ Sony ที่เป็น Android TV เวอร์ชัน Google TV ที่ให้ความไหลลื่นและก็ความ smooth ในการประมวลผลได้ดีกว่ายี่ห้ออื่นนะ นี่คือการ Google TV ทำไม Sony ถึงเรียก Google TV ให้แรมมา3กิกความจุ32กิกนะ แล้วก็นอนสำหรับลูกค้าที่ซื้อ X90L Sony แถมแอปดูหนังชื่อว่า Sony Picture Core ให้ด้วยนะ เป็นแอป ดูหนังเป็นพวก Pure Streaming เลยวันนี้ดู 4K เป็น Pure Streaming เลยนะ แล้วก็รองรับพวก IMAX Enhanced แล้วก็เรื่องของตัว Netflix Calibrate Mode แล้วก็ Sony Picture Calibrate Mode ก็จะช่วยให้เรื่องของต้นฉบับของภาพ หรือว่าต้นฉบับของหนังได้สมบูรณ์และสมจริงเทียบเท่ากับที่ผู้กำกับใส่มานะ โอเค ตัวนี้สำหรับสาขาบางกะปิ หรือว่าที่ผมตอนนี้ทำราคาอยู่นะจะติด 47,000เหลือ 44,990 บาทนะ ยังไงเข้ามารับการสาธิตแล้วก็ เข้ามาดูสินค้าได้ที่หน้าร้านนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับผม